สวัสดีครับ กลับมา part 2ครับ part แรกได้แค่10 นาทีเท่านั้นครับ <laughs> วันนี้เรามาทัวร์เซิร์ฟ OCG นะครับ ซึ่ง part แรก ลงไปนรกมั่วๆครับ
นี่บ้านของพวกเรานะครับ
ใช่ครับ มันเป็นคฤหาสน์
สร้างเมื่อวาน
สร้างเมื่อวานก็เสร็จวันนี้ครับ
พาท่านผู้ชมไปดูข้างบนก่อนดิ
คุณดูสิครับ โคตรใหญ่เลย โคตรใหญ่เลยโอ้กระตุกกระตุก มันก็ใช้ได้อยู่นะครับ แหม เซิร์ฟนี้อ่ะมันมี plugin อย่างอื่นมาก ดีมากเลยครับ เซิร์ฟนี้
ปลั๊กอินตัดต้นไม้
plugin ตัดต้นไม้ทุยมันตัดได้ทุกเซิร์ฟ
ตัดต้นไม้แล้วโค่นทั้งโค่นของโค่น
คุณก็บอกงั้นนี่ครับ คุณก็บอก plugin ตัดต้นไม้ครับ คุณไม่ได้บอกว่าตัดทีเดียวล้มทั้งต้นนะครับ คุณผิดนะครับ คุณผิดนะครับ <laughs> คุณผิดนะครับ
เฮ้ยมันจะ drop แอปเปิลทองด้วย
ใช่ครับ มัน drop แอปเปิลทองครับ แอปเปิลทองมาทำอะไรครับ เอาไปขาย
0.1%นะ กว่าจะได้นะยาก
0.1% แต่ทำไมผม
มันคาไม่เองนะ ดีกว่า
ตัดทีไรมันได้ดีมากเลย เอิ่ม แล้ว เดี๋ยวดูบ้านของเราจากระยะไกลครับ มันโหลดไม่เต็มที่เลย มันโหลดไม่เต็มที่เลย
อ๋อบ้านหลังนี้มันสโนว์สองด้วย
ใช่ มัน snow 2ไปกลับไปที่ spawn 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 ครับวิตกน้ำ
ท่านผู้ชมจะพาดูอะไรสักอย่าง
เย่
มีการ คนเบนอยู่ไหนครับ
การละเล่นไทย
ในการละเล่น
มันไม่ใช่การละเล่นนะครับ มันเล่นได้ทุกคนเลย
อันนี้คือคุกนะครับนี่ คุณก็ เขาดูเดิน
เซิร์ฟเวอร์นี่สุดยอด สุดยอดจริงครับ
อันนี้คือคุกนะ
คนช่างออมมีแคท
แกะเป็นแกะ
อ้าวสวัสดีครับลุงโจโจ้ครับ ขายอะไรมั่ง ไข่มังกร Ender Dragon ได้บวกหมดทุกอย่างเลยครับ เราไปกันต่อครับ อันนี้ก็เป็นที่ ซื้อ protect นะครับ มี10คูณ10 15 20 30 ส่วน50คูณ50ครับ ต้องเติมเอานะครับ ผมจนครับ ไม่เติมครับ <laughs> อันนี้จะเป็นจุด
สุดท้ายอยู่ตรงนี้ก่อนนะ
อันนี้เป็นจุด
เซิร์ฟนี้มันไม่ต้องเติมโปรไม่ใช่เหรอมันซื้อเงินในเกม
warp ครับเดี๋ยวค่อยมาดูครับ เงินในเกมก็สามารถซื้อได้ อันนี้ก็เป็นที่
นี่ตะลุซอมบี้
enchant ของ
อันนี้ตะลุ
อันนี้อยู่ไหนเนี่ย
อันนี้ก็ ซ่อมของ ซ่อม ใครยิงไฟ
อันนี้จะดูซอมบี้
อันนี้ตะลุยซอมบี้เข้าไปกันเลย ตะลุยซอมบี้นะ
นะครับ
มีคนกำลังเล่นอยู่ครับดูครับ ยิงหัวเล่นครับยิงหัวสอง
เฮ้ยเดี๋ยวนี้มันจะมีบาร์ซัมบี้ด้วยไม่ใช่เหรอ
มีมันจะเกิดทุกๆชั่วโมงหนึ่งมั้งถ้าจำ
15 นาที
15 นาทีพูดผิด
ผมมันละเอียดเยอะ
อ๋อขอโทษนะครับ
ตามไปชมที่กันต่อ
ใช่ครับละเอียดเยอะตำนานใช่ไหมครับ คุณเป็นคนตำนาน
ตาม แดงก็ละเอียด
มันละเอียดเยอะใช่ไหมครับ
ใครก็ได้พาไป
ตำนาน
ดูหมู่บ้านลับลาเลน มันอยู่ตรงไหน
หมู่บ้านลัดดาแลนด์ ไม่รู้ครับ ต่อไปครับอันนี้เป็นฟาร์มหมู
ลาดหมูลาดแต่
เดินเข้าไป ล่าหมูล่าเนื้อล่าไก่แถวนี้หมดนะครับ ออกไปกันครับ เอิ่ม ว่าแต่ ว่าแต่ คุณซอไปไหนครับ
ขาดคน
คุณซอไปไหนครับ
เออพวกมึงอยู่ไหนเนี่ย
เอ้า ก็อยู่ตรงสปาวนี่หน้า ตรง หน้าซอมบี้อะ ก็หน้าซอมบี้จริงๆอะ <laughs> อันนี้เป็นหน้าซอมบี้นะ อืม
ผมเอามาปืนยิงสัตว์เอาปืนมายิงสัตว์
อืม คุณดูหน้าซอมบี้ครับแม่งโคตรเนียนเลย แล้วเนียนใส เหมือนไม่เคยตายยังไม่รู้ อันนี้เป็นจุดแจกของครับ
มาอันนี้ดิมาฟาร์มแล้วเนี่ยผมมาฟาร์มแล้ว
กินฟรี
นี่ที่ทิ้งขยะ
กินฟรีอยู่ฟรี ส่วนนี้ก็จะเป็นร้านขายของพวก อาหาร ไปกันต่อเลยครับ
กูเหรอ
คุณครับ คุณมาตรงแจกของหน่อยครับ ผมโดดอยู่ตรงนี้ครับ หายไปไหนแล้วครับ ผมไม่เคยทิ้งใครนะครับ แต่ว่าคุณตามไม่ทันเองครับ หรือว่าผมเร็วเกินนะครับ
กูอยู่ข้างหลังมึงบ้าป่ะ
อ๋อ
ต่อ
แอดมินโอ้โห
คุณดูสิครับ
โอ้โหโรเบโต
มันมี
มัน
<laughs> เหมือนคุณไงครับเห็นไหมครับคุณก็ตกไปแล้วครับ ไฟไหม้
ตกไม่ได้
เออมันก็ไม่ได้ตกนี่หว่า
ผีไม่ได้
ไปกันต่อ
พีมา
อ้าว
หนาว
เอ๊ะ ไป shop แรกกันเลยครับ shop ที่หนึ่งครับมันเป็นร้านขาย ดินน้ำลมไฟครับ
เรื่องไม้
อันแล้วก็ไม้
ไม้ดิเอามาขายกันได้ไหมครับ ใคร
ไม้
ใครเนี่ย
ไม้นี่เหมือนกับม้าไหมครับม้าไม้ครับ
อันนี้คือ
อันนี้ก็ขนแกะสีข้างบนก็จะเป็นดินเหนียว สี คุณครับอย่าแปลงร่างได้ไหมครับ <laughs> ผมหาคุณไม่เจอจริงๆครับ
อืม
ที่ที่สามครับ ที่ที่สามครับ
อ่ะ
นี่คือร้านขายเพชรขายทอง
ขายเพชรขายทองเรียกว่าจิวเวลรี่เลยครับ จิวเวลรี่
ข้างบนครับเดินข้างบนครับ
สะกด ข้างบนข้างบนไปดูนะครับมันเป็น อุปกรณ์ต่างๆไม่รู้มันคืออะไรไม่รู้
ซอมบี้หมู
เอิ่ม มาครับ
นี่เขาเปิดแล้วมาดูดิ
shop ที่สี่
มาดู
เดี๋ยวดู shop ที่สี่กันครับ
อันนี้คือไข่นะ
อันนี้เป็น ถือที่
ไข่แล้วก็ ตา
spawn นะครับ
ข้างบนก็จะเป็นของที่ซื้อขาย ใช้สร้างของซอมบี้กับพวก skeleton แบบมุม
อ๋ออันนี้ก็คือเป็นพวก
ตัวเลย
เป็นสิ่งของจากเศษซากของ monster แต่ละตัว
แอมไฟแก๊สแล้วก็ Ender Pearl แล้วก็ Gunpowder
Ender อันนี้ได้จาก creeper อันนี้ Enderman อันนี้ ghast
spider eye
อันนี้ซอมบี้
บอลโบ
magma cube อันนี้ว่าอันนี้แมงมุม
นี่ skeleton เดิน
อันนี้ ได้จาก
skeleton
blast อันนี้ skeleton slime อันนี้ก็แมงมุมครับลูกตาแมงมุมคงรู้จักกันดีครับแดกปุ๊บติดพิษเลยครับตายครับ <laughs> นอกจากไม่มีอะไรทำไม่มีอะไรกินจริงๆครับเลยกิน
ร้านไหนดี
shop ที่ห้า เอิ่ม
ไม่เปิดครับ
มันมีป้าย
อันนี้
พาไปดูหมู่บ้าน
ช็อปใหม่ครับ ช็อป
มันกำลังทำ
หมู่บ้านแล้วนะ ยังไม่หมดนะครับ
ส่วนตรงนี้นะครับ
ทีพีฮะ
เอิ่ม
อืม
โอเค
เฮ้ยตก <laughs> ตกน้ำครับ ตกน้ำ เดี๋ยวขึ้นไปก่อนครับ
รอไปละ
ตกน้ำตกน้ำตกน้ำต้องขึ้นเออขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้
ม้าใครเนี่ย
อยากรู้ไหมครับ ถามสิครับ ถามม้าสิครับ
แปลงร่างอีกแล้ว
อ้อปิวอ้อปิวโนอย่าตบข้าโน
ตาย
โน
เขาบอกว่าตรงนี้เวลาใครตายแล้วบางทีโชคดีอาจจะ
อย่าตบข้า
จับหัวของ คู่ต่อสู้นะฮะ
เงอะตบมาเลยตบมาเลยตบแม่งเลยตบแม่งเออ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  ไม่อย่าตายเออข้าจะตายแล้ว ข้าจะตายแล้ว โอ้พระเจ้า
พาไปดูหมู่บ้าน ที่บอกเขาพาไปดูหมู่บ้านเลย
อาจจะเฮ้ยอันนี้มัน spawn Wither นี่หว่า เอ๊ะ แล้วใครบอกปลาหมึกวะ ตบมาเลยว่าตายครับ สปาว
ในหมู่บ้านนั้น
หมู่บ้านลัดดาแลนด์มันอยู่ตรงไหนครับ คุณสอช่วยพาไปได้ไหมครับ
เป็น
ก็ทีพีมาแล้วกัน
ยาครับโอตา
TPA BOATSOW ถึงยังครับ ผม TP ไปแล้วนะ
ทีมาแล้ว
ผม TP ไปแล้วนะ
ทีพีมาใหม่ทีมาใหม่
โอ้ หมู่บ้าน
เป็นทีพีมาใหม่
TP แล้วครับ
อันนี้หมู่บ้านระดับแลนด์นะครับ
เอิ่ม
อันนี้ไม่เกี่ยวกับร้านอะไรนะ
โอ้
มาทำไมเปิดไม่ได้
ผมก็เปิดไม่ได้
แอดมินโฮม
คุณไว้
โอ้โหหมู่บ้าน
ตบเลยครับ
ข้างในเป็นหมู่บ้านแอดมินเลย
มีบาร์แอดมิน
อ๋ออันนี้ก็คือ เอา protect 30หรือเปล่านะ
บ้านเจสัน
เอา protect 30มาแล้วก็
30 คูณ 30
เอามาทำเป็นหมู่บ้านเลยครับ ให้คนมาอยู่นะครับ ก็ใช้ได้อยู่นะครับทรงบ้านเอ๊ะ
วีพีมาตอนคืน
VIP Home อันแน่ ดูบ้านของเขาเนี่ย ของคุณซอบ้านของคุณซอ
ไอ้ยา
ขุดทิ้งเลยครับขุดทิ้งเลยครับบ้านของคุณซอขุดทิ้งเลยครับ
ถ้าคุณเอาไอพีซะด้วย
บ้านคุณซอขุดทิ้งเลยครับ
ขุดได้ก็ขุดเลย
เยอะ ไปนะครับหมู่บ้านลัดดาแลนด์มันไม่ได้มีอะไรน่าสนใจมากมาย
กล่องอะไรไฮอะไรเสียงอะไรวะ
เฮ้ยซอมบี้ซอมบี้ headshot
โอ้โห
headshot headshot
เสียงมันลงมาเลย
ไปกันนะครับ กลับนะครับ
ไปไหนครับ
จุดต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราพาไปชม อันนี้มัน spawn Wither แล้ว spawn ครับคุณครับ spawn ครับ ไม่ต้อง TP มาก็ได้ครับ แล้วก็โดดลงมาข้างๆนะครับ
คุณไม่ได้บอกว่าห้าม TPA
ข้างซ้ายข้างขวา
เนี่ย ไอ้นี่มันเป็นต้นซากุระนะครับ จงดูให้มันเป็นซากุระนะครับ ไม่มีที่นั่งเลย
ซากุระไม่มีกินกา
กิ่งก้านใบชะชะใบก้านกิ่งทุย
มีเรือ
ตันเลยกู นี่มันเป็นเรือครับสุดยอด ผมก็อยากทำเรือครับ แต่ทำไม่เป็นครับ
เฮ้ย พลังงานได้ของอะไร
ผมดำน้ำครับ
โอ้
ก็คงไม่มีจุดสนใจอะไรเยอะ ก็เพราะว่าเซิร์ฟเพิ่งสร้างได้ไม่นานเท่าไหร่ครับ แต่ถ้าใครอยากเล่นนะครับ อยู่ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวผม เอา IP Server ให้นะครับ
skip
ฮะ
ใช่
เล่นได้เลยนะฮะ 1.6.4
1.6.4 เท่านั้นนะครับ
ไม่ต้องลงมงลงบัตนะ
ไม่ต้องลงเฮียอะไรก็ได้ครับ
ไม่ใช่ตัวเอง
ลงแค่เกมครับ คุณก็เล่นได้ครับ ไม่ก็คุณลงน้ำไปคุณก็เล่นได้ครับ ทุยตลก นี่กูเล่นเองนะ เล่นเองแก้เองนะ สำหรับใครอยากเล่นนะครับ ใต้คลิปครับ เขียนเน้นๆย้ำๆนะครับ สำหรับวันนี้โปรโมทเซิร์ฟ OCG ได้
ก็แล้ว
คง มีแค่นี้ครับ ก่อนปิดคลิปครับ เอาคุณซอไปไหน
หาผิดครับ
เฮ้ย คุณซอไปไหน
อืม
คุณซอไปไหน เขาไปไหนแล้ว คุณซอไปไหนแล้ว เดี๋ยวก่อนปิดคลิปครับ ต้องหาคุณซอให้เจอครับ หายไปไหนครับ
ไม่ต้องหาผมอยู่บ้าน ผมกำลังจะซื้อหัว
บ้าน
ไม่ใช่หวยเนี่ย
ถ้างั้นคุณไม่เห็นคุณซอนะครับ เราจะปิดคลิปแค่นี้นะครับ สำหรับวันนี้ขอปิดคลิปแค่นี้ครับ
บ๊ายบาย
ติดตามชมช่อง BNC Gamer TV ด้วยนะครับ บาย